อะโลคยาปาลมาลาภาควายบ่มีโลกเป็นลาบอันอร่อยมาอีกแล้วช่อง YouTube P&P Channel มามื้อนี้นะครับมีหัวข้อหัวเรื่องสำคัญนะครับ สปป.ลาวโดนไปสามเด้ง สปป.ลาวโดนไปสามเด้งครับพี่น้องในวิกฤตน้ำมันครั้งนี้โดนไปสามเด้งเลยทีเดียว มีเด้งหยังแน่ล่ะครับพี่น้องนะครับพี่น้องสำหรับพี่น้องที่มักเล่นปอกเด้งเด้อคงสิฮู้ดีว่าสามเด้งคืออีหยัง สำหรับข้าพเจ้าแล้วบ่มักเล่นปอกเด้งครับมักเล่นแต่โบกเด้อพี่น้องเด้อมักเล่นแต่โบกเท่านั้น ในขณะที่สปป.ลาวโดนสามเด้งส่วนในประเทศไทยโดนไปหนึ่งเด้งครับพี่น้องมีอีหยังแน่เด้งหนึ่งหนึ่งเด้งในไทย ไปเบิ่งกันไปฟังกันไปติดตามกันครับพี่น้อง ช่อง YouTube P&P Channel ช่องที่นำเสนอแต่การท่องเที่ยวในสปป.ลาวนะครับ เรื่องเวียกเรื่องงานเรื่องการเรื่องสร้างบ่เฮ็ดบ่เสนอบ่ทำครับมีแต่เที่ยวอย่างเดียวพาพี่น้องเที่ยวอย่างเดียว เที่ยวในสปป.ลาวนะครับไปต่างประเทศพูดภาษาต่างประเทศบ่เมื่อยมือ กลับไปสปป.ลาวนี่ละพี่น้องเอ้ย ไปมื้อนี้ไปเบิ่งวิกฤตการณ์การขาดแคลนน้ำมันในสปป.ลาวครับโดนไปสามเด้งนะครับพี่น้องเด้อมีเด้งอีหยังแน่ครับ อ่าเด้งที่หนึ่งก็คือเกิดวิกฤตการณ์น้ำมันก็คือขาดแคลนน้ำมันในสปป.ลาวเด้อพี่น้องเด้อเด้งที่หนึ่งคือขาดแคลนน้ำมันนะครับในวิกฤตการณ์น้ำมัน ที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นะครับข้อที่หนึ่งคือน้ำมันขาดแคลนแม้นพี่น้องมีเงินก็หาซื้อบ่ได้นะครับเพราะมันขาดแคลนนะครับ อ่าเด้งที่สองครับเมื่อมีน้ำมันอยู่นิดหน่อยแล้วก็มันก็มีราคาแพงนะครับเด้งที่สอง น้ำมันแพงนะครับ อ่าเด้งที่สามคือ เด้งที่สามก็คือเมื่อบ่มีน้ำมันในประเทศก็ขับรถออกไปใช้น้ำมันอยู่นอกประเทศคือประเทศติดกันประเทศข้างเคียงอย่างเช่นประเทศไทยครับพี่น้องการขับรถไปใช้น้ำมันอยู่ในประเทศไทยนั้น ก็เป็นการนำเอาเงินตราต่างประเทศ คือเงินบาทหรือเงินบาทนี่แหละครับออกนอกประเทศ เหมือนกับผีซ้ำดำพ้อยซ้ำเติมเศรษฐกิจซ้ำเติมปริมาณเงินบาทในตลาดนะในสังคมลาวที่มันหน่อยอยู่แล้วนะครับนำออกไปต่างประเทศนะครับ ซึ่งระยะยาวบ่เป็นผลดีนะครับบ่เป็นการแก้ปัญหานะครับ การเงินในการแก้ปัญหาเงินเฟ้อ ในการแก้ปัญหาเงินบาทขาดแคลนเงินตราต่างประเทศขาดแคลนนะครับ ส่วนผลกระทบในเด้งที่หนึ่งนะคือน้ำมันขาดแคลนนะครับพี่น้องครับต้องเฮ็ดให้พี่น้องในสปป.ลาวตื่นแต่เช้ามาเข้าคิวเพื่อซื้อน้ำมันนะครับ ในปั๊ม น้ำมันนะครับที่เปิดเป็นเวลาปิดเป็นเวลานะครับเปิดบางปั๊มปิดบางปั๊มนะครับ การเข้าคิวกับเข้าคิวยาวครับใช้เวลาโดนในการที่จะได้คิวในการใส่น้ำมันนะครับ อันนั้นคือผลกระทบจากการขาดแคลนน้ำมัน เด้งที่สองคือเมื่อขาดแคลนแล้วน้ำมันมันก็แพงนะครับผลกระทบก็คือรายได้ที่มีอยู่จำกัดนะครับต้องเอามา ซื้อน้ำมันเพื่อใส่น้ำมันนะครับ เงินเฟ้อนะครับเงินเงินกีบเฟ้อในสังคมลาวในประเทศลาวนะครับ รายได้ที่เคยได้สูงเดี๋ยวนี้เงินมันเฟ้อแล้วก็ เฮ็ดให้ค่าเงินมันลดค่าเงินมันอ่อนนะครับ เงินที่ใส่น้ำมันน่ะก็แพงขึ้นนะครับ ซึ่ง มันใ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 นน้ำมันแพงนี่เป็นทั้งเงินเฟ้อ เงินก็มีน้อยอยู่แล้วแล้วก็ต้องใช้เงินจำนวนหลวงหลายนะครับในการมาซื้อน้ำมันมาใส่น้ำมันให้ได้ปริมาณซ้ำเก่านะครับก็คือเอ่อ เป็นอีกเด้งหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในน้ำมันแพงนะครับ ส่วนเด้งที่สามนั่นคือเอ่อพี่น้อง เอ่อ ในสปป.ลาวนะครับบางคนบางกลุ่มบางส่วนเนาะครับก็ได้ขับรถ มาใส่น้ำมันอยู่ไทยเนาะครับการขับรถมาใส่น้ำมันอยู่ไทยนั่นนะครับ เป็นการนำเงินตรา ออกนอกประเทศนะครับเงินบาทนะครับมาใส่น้ำมันอยู่ไทยก็ต้องใช้เงินบาทไทยนะครับในการซื้อน้ำมันใส่น้ำมันเนาะ เพราะว่าอยู่ไทยบ่รับเงินกีบบ่ได้ใช้เงินกีบในสังคมมันเถอะส่วนในลาวนั่นใช้เงินบาทเงินดอลลาร์ใน ในระบบเศรษฐกิจได้ในสังคมได้มันเถอะเออพี่น้องคนลาวที่ขับรถมาจากสปป.ลาวมาใส่น้ำมันอยู่ไทย เออ กะนำเงินตราต่างประเทศออกนอกประเทศโดยปริยายโดย อาจจะรู้โตนะครับแต่ว่ามันก็จำเป็นนะครับเป็นเป็นวิธีแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งหน้าในเวลานั้นนะครับถามว่าพี่น้องคือ สปป.ลาวคือบ่นำรถไปใช้น้ำมันอยู่เวียด ชายแดนเวียดนั่นมันไกลกว่าชายแดนไทยนะครับการไปมาหาสู่ระหว่างไทยกับลาวมันใกล้กันและการเดินทางสะดวกสบายนะครับพี่น้องเนาะ การใช้น้ำมันอยู่ไทยก็สะดวกสบายแล้วก็ในสังคมลาวก็ใช้เงินบาท ใช้เงินบาทเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเงินบาทเป็นหลักก็พอๆกับเงินกีบนั่นแหละนะครับการ เพราะพี่น้องคนลาวก็ มีเงินบาทในกระเป๋านะมีเงินบาทอยู่แล้วในมืออยู่แล้วเวลาซื้อเวลาใช้ก็ง่ายมันเถาะบ่ได้ยุ่งบ่ได้ยาก พอมาใส่น้ำมันอยู่ไทยก็ใช้เงินบาทไทยได้เลยนะครับ ในขณะที่ภาคเศรษฐกิจนะของสปป.ลาวนะครับพี่น้องต้องการเงินตราต่างประเทศไป ไปใช้หนี้ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ซื้อเครื่องของอุปโภคบริโภคเข้าประเทศเนาะ เงินบาทซึ่งมัน มีหมุนเวียนหน่อยอยู่แล้วในสปป.ลาวนะครับในเศรษฐกิจลาวในสังคมลาวนั่น ก็ ส่วนหนึ่งแรงงานลาวก็บ่บ่ได้ส่งเงินเข้าไปในลาวนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด สาม ปีที่ผ่านมานี้ แรงงานลาวในไทยก็ลดลงนะครับ การลดลงของแรงงานลาวก็หมายถึง หมายความรวมถึงว่าการส่งเงินบาทกลับประเทศลาวนั้นก็น้อยลงครับจำนวนเงินบาทในระบบเศรษฐกิจในสังคมลาวอาจจะน้อยลงนำเนาะครับพี่น้องเนาะอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งของสาเหตุของการเงินบาทลดลงแล้วก็ ซึ่งรัฐบาลหรือภาคเศรษฐกิจของ สปป.ลาวตอนนี้ก็ต้องการเงินตราต่างประเทศไปใช้จ่ายในการใช้หนี้ในการซื้อเครื่องของอุปโภคบริโภคเข้าประเทศนะครับ เงินตราต่างประเทศที่ว่านั่นก็จะเป็นเงินดอลลาร์เงินบาทไทยนี่เองนั่นแหละครับพี่น้อง ฟังมาฮอดมองนี้ถึงมองนี้พี่น้องอ่าฮู้ว่าในวิกฤตการณ์น้ำมันครั้งนี้ไทยก็โดนไปนำเขาหนึ่งเด้งก็คืออ่าน้ำมันแพงนะครับ ราคาน้ำมันแพง ราคาน้ำมันดีดตัวสูงขึ้นนะครับอ่าแล้วก็มีผู้เกี่ยวข้องทางด้านพลังงานนะครับ เป็นหน่วยงานของราชการไทยนะครับ ออกมาแถลงให้ฟังนะครับ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจว่าสาเหตุของการราคาพลังงานในไทยมันสูงขึ้น แล้วก็ทั่วโลกสูงขึ้นนี่เกิดจากแรงอุปทานว่าซั่นว่าอุปทานหรือ supply ที่ฝรั่งว่านี่ล่ะ supply มันก็หมายถึงปริมาณของสินค้าหรือปริสินค้าหรือบริการที่ผู้ผลิตหรือผู้ขายนำออกมาขายในตลาดนะครับเด้ออุปทานหรือ supply หมายถึงปริมาณของสินค้าและบริการที่ผู้ผลิตหรือผู้ขายนำออกมาขายว่าซั่นว่าก็แสดงว่ากับแปลไทยเป็นไทยก็คือจำนวนน้ำมันในตลาดโลกมันน้อยความต้องการของคนใช้มันหลายไปอย่างคือต้องการใช้หลาย เพราะว่าทุกประเทศทั่วโลกตอนนี้คลี่คลายไปแล้วนะครับในวิกฤตการณ์ไอ้โควิดก็คลี่คลายไประดับหนึ่งแล้วครับการเดินทางไปมาหาสู่นั่นก็เดินทางได้แล้ว คนก็ต้องการใช้น้ำมันเพิ่มขึ้นหลายขึ้นมากขึ้นเนาะเอ่อประการที่สองคือสภาวะสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนครับพี่น้องเฮ็ดให้ปริมาณน้ำมันในในในระบบตลาดโลกนี่มันลดลงมันเถอะข้อสามครับข้อนี้สำคัญพี่น้องฟังให้ดีเด้อจีนเพิ่มการสำรองน้ำมันนะครับในประเทศนะครับ เพิ่มการสำรองน้ำมันในประเทศครับการสำรองน้ำมันก็คือเอ่อเก็บน้ำมันไว้ในคลังครับเมื่อขาดแคลนน้ำมันหรือเกิดสภาวะสงครามก็นำน้ำมันในคลังที่สำรองไว้ออกมาใช้ว่าเถอะเอ่อเอ่อคันจีนขยับเรื่องหยังครับเดือดร้อนกันทั่วโลกครับพี่น้องครับคันจีนสำรองน้ำมันช่วงนี้ก็แปลว่าบ่ต้องพูดถึงครับทั่วโลกหนักอยู่แล้วคันจีนขยับเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องจำได้บ่สมัยหนึ่งจีนซื้อยางพาราครับซื้อยางพาราเพื่อไปพัฒนายานยนต์นะครับไปผลิตยางรถยนต์นะครับเอ่อสมัยนั้นจีนซื้อโน้ตฮาวจากเยอรมันนะครับซื้อทั้งเครื่องจักรซื้อทั้งวิศวะครับซื้อโน้ตฮาวเยอรมันครับไปผลิตยางรถยนต์เพื่อพัฒนายานยนต์ถึงมือนี้แหละครับจีนไปไกลแล้วครับเรื่องเอ่อยานยนต์เนาะครับเนาะ ราคาน้ำยางพาราตอนจีนที่เพิ่นเริ่มพัฒนายานยนต์ปีนั้นก็ราคากิโลกรัมละร้อยกว่าบาทนะครับยางพาราน้ำยางนะครับร้อยกว่าบาทนั่นแหละคือจีนขยับครับพี่น้องขยับเรื่องใดชาวโลกตายเรื่องนั้นเลยทีเดียว ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ มีปุ่มหยังให้กดก็กดให้แน่เด้อครับเด้อสำหรับค่ำคืนนี้ขอให้พี่น้องนอนหลับฝันดี ฝันเห็นผีโตใหญ่ๆสบายดี